เวลาที่น้องไปเจอหน้าตาโจทย์แบบนี้นะคะ บางคนไปต่อไม่ได้เลย ถ้าเป็นในคลาสนะคะ จะแนะนำน้องว่าให้น้องเปลี่ยน 5 ยกกำลังลบ x ให้เป็นตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งก่อน เพื่อจะได้มองได้ง่ายขึ้นนะคะ ฉะนั้นในข้อนี้ขอเปลี่ยน 5 ยกกำลังลบ x ให้เป็นตัวแปร a นะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนกันเลยค่ะ ได้เป็น a บวก 3a บวกกับ a มีค่าเท่ากับ 125 จากนั้นรวมพจน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ a บวก 3a บวก a ตรงนี้น้องก็จะได้ 5a แล้วก็จัดการแก้สมการนะคะ น้องก็จะได้ a เท่ากับ 125 หาร 5 ก็จะได้ 25 จากนั้นเปลี่ยน a กลับเป็นรูปเดิมนะคะ ก็คือเปลี่ยนกลับเป็น 5 ยกกำลังลบ x เท่ากับ 25 นี้การแก้สมการตรงนี้นะคะ น้องจะต้องทำฐานให้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ฉะนั้น 25 ทำเป็นฐาน 5 นั่นก็คือ 5 ยกกำลัง2นะคะน้องก็จัดการเปลี่ยนเลยค่ะ 5 ยกกำลังลบ x เท่ากับ 5 กำลัง2เมื่อฐานเท่ากันแล้ว ให้น้องเอาเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย น้องก็จะได้คำตอบ x แล้วค่ะ ลบ x เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น x ก็เลยได้คำตอบก็คือย้ายลบไปหาเลข 2 นะคะ ก็คือตอบลบ 2 นั่นเองค่ะ